ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับข่าวนอกลู่มาแล้วข่าวแรกวันนี้ครับคนรักสุนัขห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง นี่คือสุนัขพันธุ์บีเกิลครับเป็นหมาอังกฤษตัวจะมีสามสีหรือไม่ก็สองสี มีการผสมเพื่อพัฒนาสีเรื่อยมา แต่สีเดียวโดดๆแบบไม่มีสีอื่นเจือปนไม่เคยมีใครทำได้ จนกระทั่งมาถึงวันนี้ครับสองสามีชาวไทยคุณวินไทยและคุณวชิราพร ผสมพันธุ์ได้บีเกิลเผือกครับ สีขาวทั้งตัว ตาสีดำ นี่เป็นตัวแรกตัวเดียวของประเทศไทยตั้งชื่อว่าเมฆ อีกตัวหนึ่งสีขาวทั้งตัวเหมือนกันครับแต่ว่าตาสีฟ้า ตั้งชื่อว่าหมอกตัวนี้ครับตาสีดำ บีเกิลเผือก ฟังคุณวินไทยพูดถึงสุนัขตัวนี้ด้วยความตื่นเต้นครับ
ตัวแรกของนครนายกไหม
เป็นตัวแรกของประเทศไทย
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยเลย
ตัวแรกเป็นของประเทศไทย
แล้วก็เป็นของจังหวัดนครนายกค่ะที่ได้เป็นตัวแรกของประเทศไทยอ่า
เป็นของนครนายกที่แรก ใช่ เป็นฟาร์มวินบีไทยวินบีเกิลวินไทยฟาร์ม เออ ตื่นเต้น
อ่าเนี่ยค่ะ
ทางด้านคุณวชิราพรโชว์ประกาศนียบัตรยืนยันความเป็นบีเกิลสีเดี่ยวสีเดียวบีเกิลเผือกของเมฆ
ครับ
น้องเมฆเป็นบีเกิลขาวเผือก ที่สำคัญตาสีดำแล้วสมาคมรับรองค่ะนี่
เป็นตัวแรกตัวเดียวของประเทศไทยเลยนะครับ
แรกของประเทศไทย จดทะเบียนตัวแรกเลยค่ะ
เป็นไว้เลยนะครับ เป็นตัวเป็น
เมฆเป็นลูกหมาตัวเล็กๆแต่ตอนนี้มีราคามาก ล่าสุดมีคนเสนอซื้อ สามแสน บาท คุณวินไทยไม่ขายเพราะอะไรไปฟังครับ
เรื่องเกี่ยวกับซื้อขายตอนนี้ผมยังไม่โอเคนะครับ ตอนนี้ที่มีคนมาขอเสนอให้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามแสน บาท มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดที่สุดแล้ว เพราะถ้าว่าหนึ่งในร้อยยังไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ แต่เนี่ยผมคิดว่าพันในร้อยนี่ยังแปลกเลยนะครับ เพราะกี่ปีกี่ปีสายพันธุ์นี้ไม่เคยถูกพัฒนาให้กลายเป็นสีเดียว
เล่นกล้องด้วยมองกล้อง
ถ้าได้รับการยืนยันว่าเป็นตัวเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลก ราคาจะสูงมากครับ